เอ้า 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 ทางงัดเลยพี่ เอ้า
งัดทาง งัดทาง โอ้ย ก็ยังงัดทางงัดอยู่นี่
ตึง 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 ตึง
ก็หลายอยู่ตัวละน้ำเนาะ
นี่มันเต้นดงๆ นี่นี่ เอา เอา เอา
พี่อะ ว้าว เฮ้ย
จอบ สวัสดีครับ
สวัสดีก่อนเด้อ สวัสดีครับเด้อ
สวัสดีนะ
สวัสดีครับก่อน เดี๋ยวลงทุ่งลงทาบัดไปหาปลาขอน
ไป ไปหาปลาขอนครับผม เบิ่งพุ่นน่ะ
โอ้ย
เย็นว้าวยอดเลย
ไปพุ่นทีมงานนำหน้า ใส่ก่อน
พา
บ่าวนาววะ
พาไทยกรุงเทพฯไปหาปลาขอนนี่ครับนี่ ไทยกรุงเทพฯเด้อนี่
บ่าวนาวกับบ่าวโตพานำหน้า
โอ้ย บ่าวโตสุดยอดแท้บาด
ลงเบิ่ง
นี่
พุ่นบ่าวนาว ใส่ครับ ใส่ครับ
ไปก่อนล่ะ
หม่องไหนบัวเข้าหม่องไหน
เออ
เออ ทีมงาน เอาครับ ถือ ครับ ถือสวิงเอาครับ
ช่วงนี้ก็คือน้ำมันลดจากทุ่งนาเนาะ เออ แล้วก็ลดลงมาแล้วก็
หม่องไหน หม่องไหนไปเอา เอาหม่องไหนบัดนี้
สิมาเอาปลาขอนบาด นี่ครับ อยู่หน้าโทนี่พี่น้อง
อู้ย ปลา อู้ย กระหลายอยู่
ว้าย มัวสิหน่อย
ได้ โอ้ย บาดนี้
มาลงทางพี่ มาลงทางพี่ จังแปน
ได้การ
นี่ มาเบิ่ง
เอาละเด้บาดนี้
โอ้ เออ มาก่อนหมู่ละบาด พี่ พี่ พี่
เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ
พี่น้อย พี่แม่ พี่
ถือบ่าวนาวเด้อ บ่าวโต
บ่าวนาว โอ้ย บ่าวนาว
โอ้ย
โอ้ ของแท้
พูดนะ
เดี๋ยวดึงขึ้นเดี๋ยวให้เพิ่นเขาอายเขาเนี่ย ดึงให้เพิ่นขึ้น
เอาปลาอย่างเดียวได้บาด
บ่าวนาวแสลง
โอ้ย ค่อยอันนี้ไม่เด้อ ลุยตมละล่ะนี่ โพด อุ้ย จับปลา จับปลา เอ้า น้ำท่วมกระบุดละ
การนี่เดี๋ยว การขึ้นสาที่ละบาด
บ่แรง
ฮะ สาผุนเดียว
เออ ออกไปโทเลย
เออ
นี่ครับ มาเบิ่งปลา ลองสอนให้เบิ่งนี่ ปลานี่บ่อึดนี่
บ่าวนาวเบิ่ง บ่าวนาวจังได๋บ่าวนาว
นาวพี่นาว
เบิ่งบ่าวนาว
โคกโคก มากไปได้กับขี้ตม พูด ไปอยู่บ่ พูด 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 นั่น นั่น นั่น
มันบ่
หมุนดม หมุนดม ในก้าน ในก้าน เออ สิไปพาเพิ่นบ่ ไป ไป ไป
ไปแล้ว ไปแล้ว
เดี๋ยวให้อันนี้ก่อน นั่นบ่ยอมได้วะ เออ บ่มีปลาดุกดอก
พี่บาด โอ้ย บ่าวนาว พี่บ่าวนาว
ปลา ปลา นั่น นั่น นั่น
บ่าวนาวเบิ่ง ให้บ่าวนาวจับ โอ้
เออ
ของแท้ หุ่นบ่าวมอง บ่าวมอง
มาเบิ่งนี่เพิ่น เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
เอาพี่ เอาไปให้แม่ตักเบิ่งกันแล้วครับ จอย ไปให้แม่ตักเบิ่งกันแล้ว
นี่ครับผม เบิ่ง พู้นปลา พู้น ขนาดบ่ทันได้สาเด้อพี่น้องเด้อนี่ โอ้ ปลาเข็ง ปลาค่อ นี่พู้น มะนาวน้อย
ใส่บ่าวหน้า บ่าวหน้าให้เบิ่งแน่ ให้พี่น้องเบิ่งแน่
ใส่ปลา
ใส่ปลาเบิ่ง ปลาหยังนี่ ปลาจอ
เออ
เออ ปลาค่อกับปลาหยัง ปลาเข็งใหญ่บ่ โอ้
ย ครับ กำลังสอนเบิ่งซื่อๆ เด้นี่ ดูนะ เบิ่งบานนี่ มึงตัว ตัว เกยน้ำออกไปหนองสา เอาไฮ่นาพุ้นเลย พุ้นแหม
เดี๋ยว
เอาสามคนเฮาก็เกยให้กันไปเลย
ใส่ด้วยกัน
พุ้นตั้งให้แล้วเด้พี่ เอาไป
สี่คนบานนี่ว่าสาม
ห่วย
เอาปลาก่อน
โอ้ เออ เออ
ไหล
บ่าวมอง
เอาไป เอาคู่นั้นมาบัด
เอา
เบิ่ง คำอยู่หั่นละ ครับ ไปบาด เออ โอ้ มันสิจับปลา
ยังวะ
เออ คำจับเด้อ คำจับปลาเด้อ
ไปเก่งมาเก่งมา ปลาสิมาในคุก
เออ คำจับ คำจับ
หนูนามาจับอันนี้ให้แม่หนูนาเร็วๆ
เออ
มาจับให้น่ารักเร็วๆ ให้ลุงรักเร็ว
ในปลาได้บาดนี้นะ
มันเอาได้แล้วบ่เนี่ย
พูดขึ้นแล้ว
พูดขึ้นแล้ว พูดได้
ไปคุบ ไปคุบ นั่นนั่นนั่น ทั้ง ทั้ง
เอาปลา เอาปลา
เออ ไปคำมาจับปลา นี่นี่นี่ นั่นนั่น จับ คุบ
จับเลย
คุบ ปลาค่อ
เออ โอ้ย
โอ้ย
ส่งเขียว บ่แล้ว ส่งเขียวสองคนนี่อันตรายอย่าง
เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นปลาอยู่บ่ บ่ย่านแล้วเพิ่นนี่
ส่งเตอร์ เพื่อแตกหวานนี่
โอ้ ปลา โอ้ เห็นปลาซิวหวาน
เอาใส่มาใส่ดิครับ เออ อันตัวนี้ไหนนวดนั่น
ปลาค่อ ปลาค่อ นี่มาจับ
ปลาค่อใหญ่
นี่นี่นี่ คำคุบ จึ๊บ โอ้ย
เป็นได
โอ้ย เอามือมา เออ
มันบ่ถนัดคือเขาเด้แม่ เขา
กำแน่นๆ ยกให้แม่ตักเบิ่งนี่
บ่ เขา
ได้แล้ว
เขาถนัดฟังอันนั้นครับ
เออ
มันดึงบ่ได้
น้อยๆ ก็หลายอยู่เด้น้ำนี่
ใส่กับโย เล่นสงกรานต์
สงกรานต์ยามหนาวนี่บ่เอาเด้อ
บ่สาด บ่สาด
บ่ละ
บ่สาด บ่สาด เออ นี่แหละครับผม เวลาน้ำขอนลงมาจากไฮ่นา เฮาก็มาเอาปลาอยู่นี่นะครับเนาะ พอได้เป็นเมนูเป็นอาหารเฮา ช่วงนี้ครับ ครับ โอ้ย เอ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว
เอา เอา ไป มันปลาดุกบ่เด้อ เบิ่งก่อนนั่น ปลาดุกเด้อนั่น ปลาดุก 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 มาคำ อย่า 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 คำ อย่า ปลาดุก ปลาดุก
เออ
ไข่กะกาก
ปลาดุก
ปลาค่อ ปลาค่อ
ปลาดุก
ปลาดุก
ไอ้ยำบ่ ไอ้ยำบ่ลุก
พอละเหล้าค้างว่าติ
อ้าย นี่จังไหล
จำได้
เอาไป เป็นไหล เป็นไหล
เอามาใส่โควิดจอย
พี่
เอาไปใส่คู่ลูก คู่ คู่ โอ้ย ไปแล้วบาด ไปติ
เอาใหม่ เอาใหม่
พอละเหล้าค้างว่าติ จำได้แต่บาดเหล้าว่าติ
พอละเหล้าค้าง เออ นี่วะ
เหล้าค้าง ว่าเป็นคนปากม่วนอยู่ว่าติ
บัดได้แค่คนบ้านโนนสัง
คนมันเพิง
เออ เพิง โอ้ ไปผู้ใดหน้าอุ่น
แม่นแม่น ได้เท่แล้ว เบ็ดพญามองแล้ว คุณคม
พี่ลูก
ผมคือของอาวุธนี่กูว่าปูแล้ว
เอา เอา ทางงัดเลยพี่ เอา
งัดทางงัดทาง โอ้ย โอ้ย ก็ยังงัดทางงัดอยู่นี่
ตึง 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 ตึง
เอาที่เต้นท่าอะไรเองวะ
โอ้ย ยอมหลาย
เดี๋ยวเนาะ
เออ ทีมงานมุนอุ้ยปุ้ยนี่
เออ ห้ามโศกห้ามเศร้า
ว่า
ปีใหม่แล้ว
เออ
ห้ามไข้ห้ามเจ็บห้ามป่วย มีแต่รวยๆ ไปนะ
เอา ฮันนี่ ฮันนี่
บ่ทันถัง บ่ทันได้ถัง บ่ทันได้
ฮันนี่เต้นอย่างเดียวเลยนะ
ว้าย
เออ คำจะเต้น คำจะเต้น
เดี๋ยวให้เอาต้องสำเดียวก่อน
เอาปลาก่อนนี่
เดี๋ยวสิตีให้ดอก เห็นบ่เขามาแสดงลิงกันนะ
ปลาหลาย
อยู่ตุ๊ดตีกูตะกี้
เออ
เออ
บ่ได้มาดอก
เดี๋ยวคำถอยก่อน หม่องนี้หม่องปอตักเด้อ เออ ไปอยู่เทิงก่อน เออ
บอกว่าพอยังมองตะกี้เนี่ยบ่มึง
อย่าเด้อ อย่าเข้าไปเด้อ
อย่าไปงัดเขาได้ท่อเด้อ งัดออกบ่ได้เด้อ
ออกมา ออกมา
บ่แม่น
ตาโบยหั่น ตาโบยหั่น
บังเกอร์เด้อครับนั่น บังเกอร์พญามองนั่น
ว้าย ลองเบิ่งแล้ว
ขัดตึมมา ขัดตึมมานี่แล่นหาท่อเลยเด้อว่าติ
อย่างเดียว
เออ เข้าท่ออย่างเดียวเด้อ
เฮ้ย ลูกโตจะมีเบ็ดอยู่อ่ะ เอาจักหลัง
เพียบ เอาเบ็ดหยัง
เอาเบ็ดอีหยัง
เบ็ดเสร็จ
เบ็ดเสร็จ โอ้ย อันไหนบ่พอเว้าก็อย่าเว้า
พอได้ต้มเลยนั่นนะ
นี่ปลาจอน ปลาจอน นี่ เออ อึ๊บ เอ้ย เอาไปใส่คุ ไปใส่คุ ปุ่น
ได้ใจบักโย
เออ เอา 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 ฮอดบ่น้อ ฮอดบ่น้อ
งัดจัง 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 งัด งัดจัง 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 งัด เออ งัดจัง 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 งัด เออ งัดจัง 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 งัด
เด็ด
งัดจัง งัดจัง งัดจัง
โอ้ย
เอาลูก
อย่า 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 อย่าไปเอา
เอาเซ็ตพญามองเหรอ
บ่เซ็ต บ่เซ็ต ถ้าจับปลา
เออ เซ็ตพญามองเลย
เซ็ตมือออกก่อน โอ้ย นางปลาดุกซะล่ะ
โอ้ จ่อยอีก โฆษณานี่ โอ้ย โฆษณาคันดูแฮงเด้ โฆษณาเดี๋ยวนี้
เออ แพมเพิร์สเปียกเบิดล่ะ อุ้ย
ปลาเข็ง นี่ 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 นี่
เออ จับปลาเข็งบ่ได้ จับปลาเข็งบ่ได้
จับไป
นี่ เอาปลาเลยได้บาด
งัดทางงัดทางงัดทางงัด โอ้ โอ้ งัดทางงัด
โอ้ ปลาเข็ง ปลาเข็ง
อยากเด้งก็อยากเด้ง ปลาก็สิหลุดมือ
ปลาเข็ง ปลาเข็งบักใหญ่นี่
ก็หลายอยู่ตัว
อุ้ย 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 โอ้ ได้บ่เนาะ ลูกข่อย เออ
จ่อยเอ้ย
โป่งแซวเลยบาด อู้ อู้
ใส่เบ็ด
สนั่นเลย สนั่นเลย
มีปลาค่อเด่น ปลาน้อย
สนั่นเลย สนั่นเลย
อีกเด้อตัวหนึ่ง ปลาดุก
เออ เออ
โอ้ย ปลาดุกน้อย โอ้ย จังได๋มันจับปลาดุกกัน
มันละลูก มันละลูกบ่
มันละลูก
ปลาดุกตอนหลัง
ปลาดุกน้อย
ปลาดุก ปลาดุกตอนหลัง เออ ปลาดุก ปลาดุกน้อย ปลาดุกน้อย
เอา เอา ไปบกแล้ว ไปบกแล้ว
อีกจักสองบวก
เออ เปีย ว้าว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
นี่ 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 ตัวนี้ นี่ ตัวนี้
อู้ ปลาหลด ปลาหลด
อุ้ย ปลาโดด
เออ
ปลาค่อสองตัว พี่ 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 ไอ้มอง เอ้ นี่เขาเอิ้นจับปลาสองมือ
นี่ว่า
โอ้
อุ้ย ขอนอยู่นี่เลย ปลาดุก ปลาดุกก็มีบาด ดุก ปลาดุก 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 อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งลูก อย่าเพิ่งมา
เอา ไหนๆ มันเด็ดเพื่อนแล้ว เอา
โอ้ย
ที่ห้องต้องมาตรฐาน
คักเว้ย
มีอย่าง
เออ ใส่แนมไปหาแม่ตักเบิ่ง ค่ำๆ แนมไปหาแม่ตักเบิ่ง โอ้ย
โอ้ย นี่ นี่ นี่
ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุก
เอา ปลาดุก เอา เอา เอา
เออ
ใส่ ใส่
เออ
เอาได้ปะ มันบ่แม่น
ขี้ตมติดตามันบ่เห็นแล้ว
เออ
โอ้ย ขี้ตมติดลูกข่อยบ่เห็นน่ะ เช็ดออกแน่
มองเย็น มอง มอง เร็ว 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 จับ จับ จับ
เย็น เย็น
หาข้อ หาข้อ
มา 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 เช็ดออก
โอ้โห เอาลงไป เอาลงไปอยู่
มาแล้ว โอ้ อุ้ย อุ้ย ตัวนี้เอาบ่ได้ปลาเข็ง
เดี๋ยว
อีหยัง อุ้ย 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 ไปเลยบ่ ไปเลยบ่ ปลาเข็งน้อยแน่มันหลาย มีแต่ตัวใหญ่ๆ เออ ไปแล้ว โอ้ย เออ เออ สิลงมาพี้เด้อบาด
สิลงมาแพงหมู่ว่ะ
สิกิ้งเลยเด้อนั่น โอ้ เออ แล้วมักม่วนนำหมู่แท้ๆ เด้นั่นวะ โอ้ย เวก
โอ้ย พุ่นนี่ มันอยู่ทะลุหมดเด้ ที่ โอ้ มันเอาอยู่ในตัว
นี่ เอาปลาน้อยก่อน เดี๋ยวไปเอาปลาใหญ่มัน
นี่สไนเปอร์
เออ ปลาค่อหางสีกระเดย
ลุก ลุก ลุก
พี่ ทางพี่ก็
อุ้ย
นี่
รอแคลอยู่นี่ โอ้ เห็นหลายแล้วพุ่นนะ
บ่อยู่แล้ว
โอ้ย สามคู่พี่น้องเอ้ย พูด
ตา ตา
ได้รวมเลยบ่
โอ้ย บ่ละ ตั้งแต่อีน้อยๆ นี่จะมาดงในขาว ดงจะมาดู
ดาวดง อีหล่ะ
หนูดง
อีหล่ะดงมันได้
ปลาขวดเฮาทีละ เดี๋ยวสิเอาไปล้างให้เบิ่งบาด
เขาสิเป็นช่างเชื่อมฉวย
ไป ปลา ปูน ล้างออก
โอ้ย ปลาเข็ง เข็งไง
โอ้ แบบใหญ่
โอ้เลยนะ จ่อยเอ๋บ่หนาวบ่นะ
อุ้ย เอาปลาข้าวโพดไปใส่ละบาด
ปลาข้าวโพดแต่ โอ้ ครับ ปลายังครับ จอย ปลายังนี่
อุ้ย
ปลาใหญ่
ใหญ่ ใหญ่ เออ เออ คู่บาด
โอ้ย ปลาข้าวโพดก็มีมัน
ครับ ผลงาน ผลงาน ผลงาน
โอ้ เสียครับ
โอ้ ดี บ่ได้น้อยเด้อบาด
เป็นปลาค่อ ตัวปลาดุก ตัวปลา
ค่อ ปลาค่อนาวก็มี
ปลาข้าวโพดก็มีบ่ได้